สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความลับของศัตรูจะถูกเปิดเผยไหม ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ R J U A S Y L ความลับของศัตรูจะถูกเปิดเผยไหม Ace of Cups นะคะ อืม Five of Cups เราขอดูไพ่นิดนึงนะ ขอเปิดเพิ่มอีกสักนิดนึง เอาแบบชัวร์ๆเลย สักใบหนึ่ง Oops Oh my god Justice Ace of Cups Five of Cups Wheel of Fortune แล้วก็ Justice เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มีมีคนเสียใจ มีคนรู้สึกไม่ดี อืม ความเสียใจของคุณณตอนนี้ หรือว่าสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ส่งผลทันทีทันใด แต่ที่สุดอะค่ะ เรารู้สึกว่าเขาจะได้รับสิ่ง ได้รับผลการกระทำของตัวของเขาเอง คือคุณจะต้องได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน แน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ซึ่งเราก็ไม่แปลกใจเพราะว่า กฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใครอยู่แล้วเนาะ มัน มันอยู่ที่ระยะเวลามากกว่า แต่ดูเหมือนกับว่า ถ้ามันยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขามีบุญเก่า หรือว่ามีอะไรที่ช่วยพยุงไม่ให้สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันถูกเปิดเผยโดยเร็ววันนะคะ ฉะนั้น อืม คุณร้องไห้ไปก่อนหรือว่าเสียใจไปก่อนนะ ก็ ให้รู้เอาไว้ว่า ในท้ายที่สุดอะค่ะ ความถูกต้องคุณจะได้รับกลับคืนมา หรือยังไงอะเขาหนีไม่พ้นสิ่งที่ตัวเขาทำอย่างแน่นอน แล้วเขาจะต้องกลับมาทบทวนสิ่งที่ ตัวเขาเองทำเมื่อวันนั้นมาถึง ขอให้ไม่รู้ว่าจะขอมากเกินไปไหมเนาะ ขอให้คุณ เมตตาหรือว่าถ้าเมื่อไหร่แผลในใจของคุณหายดีอะค่ะ ถ้าเลิกแล้วต่อกันได้ก็เลิกแล้วต่อกันเนาะ ถ้าไหวมากกว่านั้นมีความแข็งแกร่งทางใจมากแล้วก็ขอให้ ตัดเวรตัดกรรมโดยการที่ ให้อภัยเขาเนาะ ให้มากให้น้อยแล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่เท่าที่คุณไหวเท่าที่คุณทำได้ แต่ถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ต้องฝืนเนาะ ไม่ต้องบังคับจิตใจตัวเอง เราอยากให้คุณรักษาความใจดีของคุณเอาไว้อะ ไม่อยากให้คุณสูญเสียความเป็นคนดี หรือว่าความใจดีไปกับการเจ้าคิดเจ้าแค้นกับใคร อืม ถ้าเขาทำคุณเสียใจก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เขาเสียใจเช่นเดียวกัน มันอาจจะไม่ได้ปรากฏชัดเจนมากๆ แต่เขาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ตัวเองกระทำกับคุณได้ ต่อให้เขาพยายาม ไม่ยอมรับไม่รับรู้หรือปฏิเสธนะคะ หรือต่อให้เขา จะ มีคำอ้างด้วย คำพูดใดก็ตามอ่ะ คือคำความผิดมันเหมือนมันก็มีสถานะเหมือนกันเนาะ คล้ายๆทางกฎหมายเลย ทำโดยเจตนา ทำโดยไม่เจตนา การรับโทษก็จะแตกต่างกัน แต่ตัวเขาอะย่อมรู้อยู่แก่ใจ ว่าตัวเขาทำอะไรลงไป ทำจริงไหม ตั้งใจไหม เอาเข้าจริงๆเหมือนเขา ไม่เชิงจงใจอะ เพราะว่า มันดูเหมือนกับว่าเขาก็นึกถึงเรื่องที่เขาทำลงไปเหมือนกัน คือแต่เขาอาจจะแบบ เหมือนต้องต่อสู้กับอีโก้ตัวเองไหม เหมือน เหมือนเขาก็ยังเห็นคุณอยู่ในสายตาอยู่นะ มันมีความรู้สึกสะทกสะท้านอยู่ในใจเหมือนกันอะแววตาของคุณ ความเสียใจของคุณ น้ำตาของคุณ มันกระทบความรู้สึกของเขาเหมือนกัน แต่เหมือนเขาต้อง เหมือนทำไปแล้วอะ มันผิดพลาดไปแล้วอะ เขาพยายามที่จะ move on นะ เขาพยายามจะลืมเรื่องนี้ เขาพยายามที่จะผ่านพ้นไป แต่น่าจะรบกวนใจเขามากอยู่นะ เพราะเหมือนกับให้เขาพยายามที่จะลืมแค่ไหน ทำเป็นไม่สนใจอะ แต่เรื่อง เรื่องเหล่านี้มันวิ่งกลับมาที่ใจ หรือว่าวิ่งกลับมาในหัวของเขาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เหมือนรู้ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะต้องเสียคุณไป เสียคนที่ดีในชีวิตสักคนหนึ่งไป คือเขา คือเขาเหมือนแบบไม่ได้ทำ ทำเพราะว่าโกรธหรือเกลียดอะ แต่มันมีอีโก้อะไรบางอย่างที่เขา เขาพ่ายแพ้ต่อมันอะ แล้วเขาก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณ แต่แน่นอนว่าอีโก้มันยัง ยังมีอิทธิพลกับเขาอยู่มาก เขาเอาชนะมันไม่ได้ เขาไม่ได้มีความกล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งมากพอที่จะแบบทำในสิ่งที่ถูกที่ถูกต้อง หรือแม้กระทั่งการมาขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทำไม่ได้เลย ศักดิ์ศรีค้ำคอหรืออีโก้ค้ำคอหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ความหลงผิดก็เป็นไปได้นะ หลงผิด คิดผิด ทำผิด เหมือนเขาพยายามมองเหมือนกันอะ แต่แว่นตาที่เขาสวมใส่เวลาเขามองลงไปอะ เขา เขาอ่อนแอเกินไปที่ ที่จะมองเห็นความผิดพลาดของตัวเอง เขาอ่อนแอเกินไปที่จะยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ ที่ทำไปอะ มัน มันเป็นเรื่องไม่ดี มันไม่โอเค มันไม่โอเคสำหรับใครเลย ต่อให้เขาพยายามที่จะแย้งความคิดเห็นอะไรใดๆในใจ ว่าเขาทำไปเพราะมีเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันไม่มีใครมีเหตุผลที่ดีพอสำหรับการทำลายใครสักคนหรอกค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีใครมีสิทธิ์เอาเหตุผลอะไรทั้งนั้นน่ะ ในการทำลายคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการทำลายกันรูปแบบไหนก็ตามเนาะ คำพูดวาจา การกระทำ ไม่มีใครสมควรถูกทำลายด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น และไม่มีใครควรถูกกระทำเพราะความสะใจอันนั้นยิ่งยิ่งเศร้ากว่านะ ยิ่งแย่กว่า กว่าเดิมอีก เหมือนเขาอืม ไปฟังคนมาผิดไหมเหมือนมีใครยุแยงเขาให้ทำเลยหรือว่าแบบ เขาไม่มีคนเตือนเขาเลยเนาะหรือไม่มีใครกล้าเตือนไม่มีใครกล้าบอกว่าอย่าทำเรื่องนี้ หรือทำเรื่องนี้มันไม่ถูก ลึกๆเขาก็ยังงงๆและสงสัยเนาะคือใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องนะ แต่มันก็จะมีเสียงเล็กๆที่แบบ แว่วขึ้นมาว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่สิ่งที่ดีงาม เพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงอะ เขาจะต้องทำด้วยความสบายใจเบิกบานใจกินอิ่มนอนหลับ แล้วถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงทำไมอีกคนหนึ่งถึงมีน้ำตาทำไมอีกคนหนึ่งถึงเสียใจ มันต้องมีอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่ง เขาอาจจะพยายามโทษคุณก็ได้เนาะโทษฟ้าโทษดินโทษฝนโทษคนโน้นโทษคนนี้ โทษอะไรก็ได้ ยกเว้นโทษตัวเอง ยกเว้นโทษต้นต้นเหตุที่ทำให้เขา มีความคิดหรือมีการกระทำเช่นนี้ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะกว่าที่ความยุติธรรมจะเดินทางมาถึงแต่เมื่อถึงเวลาความยุติธรรมจะกลับมาเข้าหาคุณแน่นอน สิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณน่ะเขาก็จะได้รับ ถ้า สิ่งที่คุณถูกกระทำมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่า เอ่อมีการเข้าใจผิดน่ะในท้ายที่สุดอะเดี๋ยว ความจริงจะกระจ่างเอง ข้อเท็จจริงจะเกิดขึ้นผู้คนจะเห็นเองว่าใครเป็นฝ่ายที่พูดจริงใครเป็นฝ่ายที่โกหก คุณจะได้สัญญาณหรือว่าได้เห็นหลักฐานหรือได้อะไรบางอย่างที่ เป็นเป็นสิ่งยืนยันหรือว่าเป็นเครื่องยืนยันความพิความพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณก็ได้นะ ไม่ได้ฝั่งเขาก็จะได้ฝั่งตัวเองนะคะเอาไว้ยืนยันความถูกต้อง ถ้าเรื่องนี้เนี่ยคุณยืนอยู่บนความถูกต้องไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลย เมื่อเวลามาถึงทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏเอง และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องชดใช้ก็จะ ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้นะใครคนไหนทำคนนั้นก็ต้องเป็นผู้รับผลการกระทำของตัวเอง หนีไปไหนไม่ได้ หลบหลีกไม่ได้โกหกใครไม่ได้เขาอาจจะหลบ ช่องโหว่กฎหมายหรืออะไรบางอย่างบนโลกมนุษย์ได้นะ แต่ในโลกของ กฎแห่งกรรมเนี่ยไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะคะ ทำอะไรแล้วได้สิ่งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าวันหนึ่งคุณมีใจเข้มแข็งมากพอก็ขอให้ยุติต่อกันเท่านี้เนาะ เจอกันชาติเดียวก็พอแล้วคนไม่ดีอะ อย่าได้ผูกจิตผูกใจ วนเจอกันแล้วเจอกันอีกเลย ไม่งั้นมันจะวน มันจะวนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งตัดจบอะ ถ้าไม่ตัดจบ แล้วต่างคนต่างแบบ อืม ใส่ ความรู้สึกผูกโกรธผูกเกลียดผูกอารมณ์กันไปอะ มันจะวนเป็นวัฏจักรอยู่เรื่อยๆ จนกว่าจะมีใครสักคนตื่นรู้ขึ้นมาแล้วก็อยากหลุดพ้นออกจากวงจรอุบาทนี้ เราขอให้เป็นคุณนะ เราขอให้เป็นคุณที่ มีแสงสว่างขึ้นมาในหัวใจ แล้วก็หลุดพ้นออกจากวงจรแย่ๆวงจรนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ ตัดสินใจด้วยความ อืม ความมั่นคงทางจิตใจ ตัดสินใจด้วยความสุข ปลดปล่อยความทุกข์ ทิ้งเสียเนาะ ถ้าคุณทำได้นะคะ ค่อยๆปลดปล่อยทีละนิด อย่าปล่อยให้มันกัดกินใจ นำพาตัวเองไปอยู่ในพลังงานคลื่นสนามแห่งความสุข energy แห่งความสุข พื้นที่แห่งความสุข พื้นที่แห่งต้นทุนบุญกุศลเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ